สวัสดีค่ะ เนื่องจากสถานการณ์ covid-19 นะคะ โรงเรียนของเราจึงเปลี่ยนไปเรียนแบบออนไลน์แทน วันนี้พวกเราก็กลับมาที่โรงเรียน Montfort แล้วค่ะ เราจะไปถามความรู้สึกเพื่อนๆน้องๆนะคะ ว่าจะรู้สึกยังไงบ้าง ถ้าอยากรู้แล้วเราไปรับชมกันเลยค่ะ
หนูรู้สึกดีใจที่ได้เจอเพื่อนๆทุกคนได้เล่นกับเพื่อนๆตอนเที่ยงได้กินข้าวกับเพื่อนๆ
ผมชอบมาโรงเรียนเพราะได้เล่นกับเพื่อนแต่อยู่บ้านผมเหงามากครับ เพราะไม่มีอะไรทำเลยครับ
รู้สึกดีที่ได้กลับมาที่โรงเรียน เพราะว่าไม่ได้ใส่เสื้อนักเรียนมานานค่ะ การที่หนูกลับมาเรียนที่โรงเรียนทำให้หนูรู้สึกถึงการเรียนที่แท้จริง และการได้กลับมาเจอเพื่อนๆทำให้หนูมีความสุขมากๆเลยค่ะ
มาโรงเรียนอีกครั้งเจอครูต่างชาติมากมาย และได้ทำกิจกรรมสนุกๆกับเพื่อนค่ะ
มีความสุขอีกครั้งเพราะว่าได้เจอครูและเพื่อนๆ
อยู่ที่บ้านเหงามากเลยค่ะ
บรรยากาศในการเรียนที่โรงเรียนดีกว่าที่เรียนออนไลน์ค่ะ
ถ้าเรียนออนไลน์ที่บ้านหนูก็ไม่ค่อยดีใจมากเท่าไหร่ เพราะว่าบางทีเพื่อนก็จะปิดกล้องค่ะ ถ้ามาเรียนที่โรงเรียนหนูเห็นเพื่อนๆ แล้วก็เล่นกับเพื่อนๆค่ะ แปะเสา บางทีก็แมมมอนซ่อนผ้าค่ะ แปะแข็งพวกนี้อะค่ะ
เรียนที่โรงเรียนรู้เรื่องกว่าเรียนที่บ้านเยอะเลยค่ะ และคิดถึงเพื่อนมากๆ ที่บ้านไม่ค่อยมีเสียงหัวเราะเท่าไหร่เท่ากับที่โรงเรียนเลย
ในเรียนออนไลน์มันจะเรียนไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ครับ ไม่เท่ากับเรียนในห้องเรียนดีๆครับ เวลาคุณครูสั่งงานอะไรเราก็จะสามารถทำได้เสร็จภายในคาบอย่างนี้ครับ
กลับมาที่โรงเรียนค่ะ หนูได้ติดต่อสื่อสารกับคุณครูได้ง่ายค่ะ
พอมาเรียนในห้องทำทันปกติเลยค่ะ กล้าถาม กล้าตอบ
ได้เจอเพื่อนๆได้เจอคุณครู
ที่บ้านผมไม่มีอะไรทำไม่ได้เล่นกับเพื่อน ผมอยากเข้าห้องสมุด
ได้นั่งหน้าคอมครับแล้วมันก็เมื่อยครับแต่พอมาอยู่ที่โรงเรียนการเรียนก็จะมีกิจกรรมมากขึ้นทำให้ผมไม่ได้นั่งอยู่กับที่ครับ
การเรียนออนไลน์ เวลาเรียนออนไลน์จะมีบางคนพูดแทรกคุณครูตอนคุณครูสอนอยู่ค่ะ แล้วบางทีเพื่อนจะร้องเพลงเวลาอยู่ในห้องค่ะ แล้วก็เวลาเรียนที่โรงเรียนจะได้เจอเพื่อนและก็คุณครูได้ฟังอย่างที่คุณครูสอนแบบชัดเจนค่ะ
อยู่ที่บ้านหนูก็เล่นกับน้องเบื่อเบื่อบ้าง แต่อยู่โรงเรียนสนุกกว่าเพราะหนูได้เล่นกับเพื่อน
ถ้าให้ผมเลือกระหว่างเรียนออนไลน์กับเรียนโรงเรียน ผมเลือกเรียนในโรงเรียนนะครับ เพราะว่าเรียนในโรงเรียนมันจะสนุกกว่าได้เล่นกับเพื่อนๆในเวลาพักได้อย่างเต็มที่ แล้วก็ได้ฟังคุณครูสอน ถามได้ตอบได้อย่างชัดเจนครับ
มาโรงเรียนวันแรกเหมือนได้มา back to school ได้เจอเพื่อนๆ ได้เจอคุณครู ได้กินข้าวกับเพื่อน ได้เล่นกับเพื่อนๆ หนูรู้สึกได้ว่าเหมือนขึ้นป.4 อีกครั้งเลยค่ะ